ตัวตนของคุณอีกมิติหนึ่งอยากจะบอกอะไร วันนี้เราจะมาดูมาเช็คกันนะคะว่า ตัวตนของคุณอีกมิติหนึ่งหรือจิตวิญญาณของคุณอีกมิติหนึ่งต้องการอยากจะบอกอะไร คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่มาเจอคลิปนี้แสดงว่าตัวตนของคุณอีกมิติหนึ่งอ่ะเขาต้องการอยากจะบอกหรือสื่อสารข้อความอะไรถึงคุณนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะมีข้อความอะไรบ้าง ว้าว The Star โอ้เหมือนจะมาบอกข่าวดี <gasps> หนึ่งถ้วย เจ็ดเหรียญ หูดีมากเลยอ่ะ อือหือ คิงถ้วย แปดดาบ สิบเหรียญ อีกหนึ่งใบ <gasps> หนึ่งเหรียญ โอ้โห ใครที่มาเจอคลิปนี้นะ ตัวตนอีกมิติหนึ่งหรือว่าจิตวิญญาณของคุณอีกมิติหนึ่งอ่ะ เขามาบอกข่าวดีคุณนะเนี่ย เขามาบอกข่าวดีคุณมากเลยอ่ะ มีไพ่ที่เป็นไพ่เสียแค่ใบเดียวอ่ะ แล้วซึ่งมันไม่ใช่เสียด้วยนะ คือ ใบแปดดาบเนี่ย มันเหมือนประมาณว่า เหมือนจิตวิญญาณหรือ ตัวตนของคุณอีกมิติหนึ่งอ่ะ เขาจะมาสื่อสารบอกว่า ตอนเนี้ยหรือก่อนหน้านี้หรือช่วงนี้หรือตอนนี้ที่คุณรู้สึกว่ามันมองไม่เห็นทางมืดแปดด้านไม่รู้จะอะไรยังไงดี เหมือนว่าเขาอ่ะจะมาช่วยเปิดทิศเปิดทาง ให้คนที่มาเจอคลิปเนี้ย ประสบความสำเร็จ แล้วประสบความสำเร็จอย่างแบบ มั่นคงอ่ะ เงิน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 ทั้งนั้นเลย The Star เหมือนเข้ามาช่วยปรับสมดุลในชีวิตของคนที่มาเจอคลิปเนี้ยว่า เอ่ออะไรในชีวิตที่มันรู้สึกไม่เข้ารูปเข้าร่างไม่ลงรอย เขาจะมาช่วยปรับให้มันสมดุลมากขึ้น ทั้งในเรื่องของสุขภาพชีวิตการงานการเงิน อะไรหลายๆอย่างอะ เหมือนเขาจะมาช่วยให้พวกคุณประสบความสำเร็จ อย่างที่ต้องการ เนี่ยเป็นความสำเร็จอย่าง สวยงามอ่ะ โอ้ The Star หนึ่งถ้วยเจ็ดเหรียญเห็นไหม เหมือนประมาณว่าใครที่ลงมือลงแรงลงทุนอะไรก็แล้วแต่สร้างอะไรบางอย่างขึ้นมา ไม่ว่าจะงานหรือธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่คุณได้ลงมือลงแรงลงทุนไปอ่ะ มันจะเริ่มผลิดอกออกผลให้คุณได้แบบเก็บเกี่ยว เออ เนี่ย ยิ่งถ้าใครแบบค้าขายนะ คิงถ้วยขึ้นคือแบบ คุณจะค้าขายดีอ่ะ เออในสิบเหรียญมาอีกหนึ่งเหรียญมาอีกอ่ะ เหมือนจะมาบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินอ่ะ เออ คุณจะแบบมั่งคั่ง คุณจะมีการเงินเข้ามาหลายช่องทาง เหมือนฟ้าเปิดอ่ะ เออ ประมาณนั้นเลย เหมือนเขาจะมาช่วยเรื่องนี้ เพราะเขาเห็นว่าคุณอ่ะ เนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนคล้ายๆว่าเนี่ยคือตัวตนของคนที่มาเจอคลิปเนี้ย เหมือนเป็นตัวตนของคุณนะตอนเนี้ย เออ เขาเห็นว่าคุณน่ะเหมือนผิดหวังมาเยอะ มองไปทางไหนก็มองไม่ออกหนทางไม่รู้จะเดินอะไรไง เขาจะมาช่วยนำทางพวกคุณให้เจอกับความสำเร็จโดยเฉพาะด้านการเงิน โหแล้วหนึ่งเหรียญสิบเหรียญก็มาหืมใครที่มาเจอคลิปนี้คือแบบ ข่าวดีมากๆเลยอะ แล้วแบบเตรียมตัวไว้เลยนะคะ คือเขาจะมาช่วยคุณยกระดับฐานะ ยกระดับชีวิต ยกระดับทุกอย่างในชีวิตคุณอะ จากร้ายกลายดีอะเออให้มันดีขึ้น หืมดีมากเลยอะใครที่มาเจอคลิปนี้คือแบบ น้อมรับเอาเลยนะคะ เออ เป็นไพ่ที่ดีมากเลยอะ ขอให้ทุกคนโชคดีและสมหวังกับสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจลงมือทำ ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้มีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆ ถ้าตอนนี้ใครที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตมันแบบ หืมมันนี่เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย ก็อดทนค่ะ อดทนอีกนิดเดียว เนี่ยเหมือนตัวตนอีกมิติหนึ่ง เขากำลังจะมาช่วยคุณยกระดับชีวิต การงานการเงินทุกอย่างของคุณแหละ ช่วยเปิดทิศเปิดทาง เปิดช่องในการทำมาหากิน เปิดโชคเปิดลาภให้มันเข้ามาให้คุณได้สำเร็จสมหวังสักที โหยขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ